อื้อหือชุดนี้ธัญญ่าอาร์สยามชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เห็นตรงกันเป๊ะ ต้องบอกเลยว่าใครหลายๆคนคงรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับธัญญ่าอาร์สยาม นักร้องลูกทุ่งสาวอีสานมหัศจรรย์ลูกหลานเมืองร้อยเอ็ดด้วยความที่เจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมากเลยแหละค่ะแถมช่วงนี้ยังแฮปปี้กับความรักอีกด้วย ล่าสุดธัญญาได้ตอกย้ำภาพลักษณ์สาวฮอตแห่งปีให้แฟนคลับได้ร้องว้าวด้วยภาพถ่ายอวดลุคสวยกระแทกสายตาที่มาพร้อมกับเสื้อดีไซน์เก๋รูปทรงดอกกุหลาบสีแดงโตๆซึ่งชุดนี้เข้ากันได้ดีกับบอดี้รูปร่างของเจ้าตัวมากทำให้ภาพรวมของลุคดูน่าสนใจท่ามกลางแฟนคลับที่เห็นตรงกันด้วยว่านับวันธัญญาก็ยิ่งเปล่งประกายความสวยแบบฉุดไม่อยู่จริงๆสวยมากสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันจริงๆนะคะน้องธัญญาสีแดงเหมาะกับน้องจริงๆสวยขึ้นทุกวันเลยค่ะสวยมากเลยสวยจ้าสวยมากค่ะ FC นะคะ Beautiful โอ้โหชุดนี้ธัญญาจัดให้2ดอกใหญ่ๆนับวันยิ่งสวยออร่า